สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่าย ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2566 นะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้านะคะ วันที่ 2-3 มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของ 10-20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสค่ะ วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 มิถุนายนนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานข่าวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน